บรรลุธรรมนำฌานมาเทียบเคียง ให้ศัพท์เสียงลงตัวจนเหมาะเจาะ การติดเบรกให้จิตคิดจำเพาะ ความพอเหมาะพระธรรมภายในตน
หัวข้อเรื่องของอยู่ในฌานเหมือนการดึงเบรกซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยวิปัสสนาญาณ อันนี้คือแนวทางของการติดเบรกให้กับจิตเพื่อมีความคิดเฉพาะเรื่องในเนื้อหาของพระธรรมคำสอนซึ่งจะต้องมีความพอดีพอเหมาะ ปรากฏเกิดขึ้นภายในเฉพาะตน อันนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นในวัตถุประสงค์โดยส่วนตัวของกระผมที่จะนำมากราบเรียนให้ทราบเรื่องแนวทางของการควบคุมความคิดไม่ปล่อยให้จิตคิดลื่นไหลไปเหมือนกับล้อรถ โดยเนื้อหาทั้งหมดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฌานที่ทุกท่านสามารถจะบรรลุธรรมได้ตามแนวทางของการเทียบเคียงให้ศัพท์และเสียง ลงตัวพอดีพอเหมาะกับเนื้อหาของหมวดหมู่พระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นการนำเรื่องของฌานออกมาประกาศอันนี้คือแนวทางของฌานซึ่งมีอยู่ทั้งหมดจำนวนสี่ เพื่อจุดหมายปลายทางจะต้องสามารถเทียบเคียงได้กับอริยสัจสี่ กระผมจะนำเรื่องขององค์ฌานมาคิดพิจารณาที่ตรงนี้โดยที่จุดเริ่มต้นขององค์ฌานที่หนึ่งซึ่งจะต้องปรากฏเกิดขึ้นให้กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคิดและพิจารณา สามารถจะตอบตัวเองได้ว่าวิตักกะเจตสิกก็คือเรื่องของสัมมาทิฏฐิ และวิจาระเจตสิกก็คือเรื่องของสัมมาสังกัปปะ แต่ว่าเนื้อหาที่กระผมจะนำมาพิจารณาในขณะนี้คือเรื่องของจิตปรมัตถ์ซึ่งเป็นหมวดธรรมเกี่ยวกับปรมัตถธรรมทั้งหมดสี่ประการ เป็นแนวทางที่กระผมจะนำมากราบเรียนให้ทราบเกี่ยวกับเรื่องของทุกขสัจจะ เพื่อสามารถบรรลุธรรมเรื่องอริยสัจสี่ได้ นี้คือหน้าที่ปริญเยยกิจที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมาได้ โดยอาศัยเรื่องของความคิดและการพิจารณาในวิตักกะวิจาระ จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมากับจิตที่ตรงนี้ขอรับ เป็นเรื่องของการติดเบรกให้กับจิตไม่มีความคิดลื่นไหลอีกต่อไป รวมทั้งการสร้างความเข้าใจในเรื่องของเจตสิกปรมัตถ์ซึ่งเป็นการนำองค์ฌานออกมาประกาศว่าความหมายของปีติที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของการดื่มขอรับ เป็นการดื่มพระสัทธรรมคำสอนในขั้นตอนของทุติยฌาน จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นกับพระสัทธรรมในสมุทัยสัจจะ ซึ่งมีการประกอบกิจหน้าที่ปหาตัพกิจให้ปรากฏเกิดขึ้นมา แต่ว่าถ้าจะมองในรูปแบบของเจตสิกปรมัตถ์มีแต่เพียงเรื่องของโลภะเจตสิกเท่านั้นขอรับ ทำหน้าที่มีความทยานอยากในการเรียนรู้พระสัทธรรมจากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอันเกิดขึ้นมาจากความทยานอยากของตัณหา แล้วก็จะต้องหาทางสละละทิ้งหรือว่าปล่อยวางด้วยการนำพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคออกมาประกาศตามแนวทางของรูปปรมัตถ์ เพราะว่าความหมายของรูปธาตุในที่นี้แปลว่าประกาศหรือแปลว่าแสดง ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to proclaim มีคำพ้องในภาษาบาลีก็คือปกาสนกิริยายัง จะต้องสอดคล้องกับเรื่องของนิโรธสัจจะหรือว่าเรื่องของสัจฉิกาตัพกิจ ก็คือให้มีความรู้แจ้งเห็นจริงกับการประกาศพระสัทธรรมคำสอน โดยที่เนื้อหาขององค์ฌานสุขะในที่นี้แปลว่าว่างจากการรับฟังพระสัทธรรมคำสอน ขอไข่หรือว่าขะธาตุในที่นี้แปลว่าว่างเปล่าไม่มีอะไร สุธาตุในที่นี้คือความหมายของสุนาติหรือว่าสวนะที่แปลว่าการรับฟัง การประกาศพระสัทธรรมของรูปปรมัตถ์จึงได้มาปรากฏชัดว่าจะต้องมีความดับหมดสิ้นลงไปตามความหมายของนิโรธสัจจะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาของนิพพานปรมัตถ์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทาง อันนี้ถามว่าเป็นเรื่องของการตายใช่หรือไม่ ตอบว่าจะต้องนำมาเทียบเคียงในจตุตถฌานอันหมายถึงเรื่องการบรรลุธรรม ภายใต้หัวข้อเรื่องมรรคสัจจะหรือว่าหน้าที่ของภาเวตภกิจก็คือพัฒนาให้มรรคสัจจะนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา สามารถจะตอบได้ว่านี้คือการบรรลุธรรมภายใต้หัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคที่ตรงนี้ กล่าวได้ว่าเป็นเรื่องของการบรรลุธรรมที่จะต้องนำมาคิดพิจารณากับองค์ฌานที่เรียกว่าเอกคตาหรือว่าความเป็นหนึ่ง ซึ่งจะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นกับพระอรหันต์ผู้สามารถบรรลุธรรมเรื่องนิพพานปรมัตถ์ได้ประสบผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนื้อหาของการมองเห็นว่าพระอรหันต์จะตายใช่หรือไม่ตอบว่าในขณะบรรลุธรรมนี้ ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้และยังสามารถประกาศพระสัทธรรมคำสอนออกมาได้ ตามแนวทางที่กระผมมีความเข้าใจส่วนตัวว่านี้คือพยัญชนะของนามรูปังซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงบรรลุธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาท อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูป อันนี้คือการประกาศพระสัทธรรมด้วยความเข้าใจถูกเกี่ยวกับเรื่องของนามบัญญัติหรือว่าคำศัพท์ทั้งหมดจะต้องปรากฏเกิดขึ้นกับพระอรหันต์ ดังนั้นเนื้อหาของการประกาศพระพุทธศาสนาตามแนวทางของนามบัญญัติหรือว่าศัพท์ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เรื่องของการเกิดหรือว่าการตาย เป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายทรงนำเรื่องอิทัปปัจจยตาหรือว่าปฏิจจสมุปบาทที่ทุกท่านมีการบรรลุธรรมนั้นออกมาประกาศ ตามแนวทางของนามบัญญัติหรือว่าศัพท์ทั้งหมดเท่านั้นขอรับ เป็นการบรรลุธรรมตามแนวทางที่อาศัยวิปัสสนาญาณสร้างให้เกิดขึ้นมาเฉพาะตน เป็นเนื้อหาที่โดยส่วนตัวของกระผมนำเรื่องของฌานออกมาประกาศว่าการอยู่ในฌานนั้นเหมือนการดึงเบรกให้กับจิต สามารถจะควบคุมความคิดไม่ปล่อยให้ลื่นไหลไปเหมือนกับล้อรถ แล้วก็นำองค์ฌานทั้งหมดออกมาเทียบเคียงกับการบรรลุธรรมเรื่องอริยสัจสี่ ทั้งหมดนี้สามารถสร้างให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้กับทุกท่านที่มีความมุ่งมั่นจะตรัสรู้ชอบตามแนวทางขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ขอรับ
บรรลุธรรมนำฌานมาเทียบเคียง ให้ศัพท์เสียงลงตัวจนเหมาะเจาะ การติดเบรกให้จิตคิดจำเพาะ ความพอเหมาะพระธรรมภายในตน